สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเป็นการอัปเดตนะครับ ผมไม่ได้มีของมาเพิ่มแต่อย่างใดนะฮะใน การ์ดของ อ่า Bigga นะครับผมขนม Bigga ทั้งในส่วนของ UltramanTrigger แล้วก็ ในส่วนของ อ่า ดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็ ก็จะมาอัปเดตกันนะฮะ ก็คืออันนี้ผมหาสมุดใส่แฟ้มนะครับผม อันนี้ได้มาจากร้านมือสองนะครับผม อันนี้จะเป็นยี่ห้ออัลตร้าโปนี่แหละนะฮะ ก็จะเป็นแบบโดยโดยทั่วไปอะก็คือไอ้ยี่ห้อนี้ก็จะทำทั้งสมุด สะสมการ์ด แล้วก็ binder นะครับ ที่มันเป็นแบบว่าสามารถถอดเข้าแฟ้มได้นะครับ แบบเก้าช่อง แต่อันนี้จะเป็นแบบตายตัวเลยนะก็คือจำนวนหน้ามันไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม นี้มีหก มีเจ็ดแปดเก้ามีแค่สิบหน้านะครับผมตีไปก็คูณเก้าก็ประมาณเก้าสิบช่องนะครับผมแต่ถ้าคูณใส่สองข้างเนี่ย คูณสองก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับผมซึ่งเหมาะสำหรับเก็บการ์ดที่ไม่เยอะนะซีรีส์หนึ่งออกจำนวนทั้งคอลเลกชันอ่ะไม่เยอะนะฮะอันนี้ก็น่าก็เหมาะอยู่ที่จะใส่ของ Bigga ที่ ต่อ จำนวนแบบต่อซีรีส์ต่อชุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบสองแบบนะครับผม อะไรนะครับผมผมก็จะไม่เสียเวลามากมายนะครับผมก็อันนี้ผมก็จะเอา การ์ดในส่วนของ UltramanTrigger เนี่ยที่ผมเก็บไว้จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยมาใส่ก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นการ์ดในซองที่ไม่ซ้ำนะให้เดา คิดว่าใช่แหละนะอันนี้ อ่ามีสีทองอันเดียวนะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยเอาการ์ดอุลตร้าแมนมาขึงให้ให้ดูเลยนะว่าว่าว่ามัน มีกี่ใบกี่ใบอะไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะผมก็จะเริ่มใส่จากใบที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผม อ่ะใบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคผมจะใส่ละติ๊ก อ่า นะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับเบอร์หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เบอร์สองนะครับผมเป็นอุลตร้าแมนเซโตะนะครับผม ร่างอ่าเขาเรียกอะไรนะ Origin ใช่ไหม นะ ปึ๊บอ่าโอเค อ่าต่อไปก็จะเป็น อ่าอัลฟาเอทนะเบอร์สี่นะครับผมอันนี้ก็หนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะครับผมจึ๊บอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอัลฟาเอทอีกใบนะฮะอันนี้จะเป็นแบบที่ แบบที่ห้านะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเบต้าสแมชนะครับผมเบอร์ เบอร์เท่าไหร่เบอร์หกนะครับผมอ่าให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยอ่ากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเออมันดีกว่าดาบพิฆาตอสูรตรงที่ว่ามันเล่นกราฟิกอะไรข้างหลังมันมันกว่านะก็คือของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะเป็น art ที่มาทั้งดุ้นเลยนะไม่ได้ผ่านการดัดแปลงอะไรสักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่า แกมมาฟิวเจอร์นะครับผมอันนี้ก็ เบอร์เท่าไหร่เนาะ เบอร์ที่แปดนะหกเจ็ดแปดนะครับผม อันนี้ ก็จะเป็นเบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับผม แปด เก้า นะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะฮะผมจะใส่ตรงนี้นะครับเบอร์สิบเจ็ด ตึ๊ดอ่ะถูกแล้ว เจ็ด อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สิบแปดนะครับผม อ่ะ ใส่เข้าไป นะครับทำอย่างนี้การสะสมอย่างนี้มันก็ทำให้แบบว่า มันมันเป็นเป็นหมวดหมู่เป็นระบบมากขึ้นนะครับผม อ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ใบที่ยี่สิบสามนะครับผม นะฮะ อ่ะและอันนี้ก็จะเป็นใบที่เท่าไหร่เนาะใบที่ยี่สิบสี่นะครับผมอ่าโอ้ฟันหลอเยอะอยู่นะสำหรับอ่าคอลเลคชันของอุลตร้าแมนของผมนะ ก็คือ มันไม่ได้แบบว่ามีโอกาสเข้าเซเว่นบ่อยๆในช่วงที่ตามเก็บอยู่นะแล้วทำแล้วก็แบบอยู่ดีๆของมันก็ขาดตลาดไปซะดื้อๆนะแต่ว่าเห็น บางสาขาเขากลับมาเติมแล้วนะแต่ที่บุรีรัมย์ยังไม่เห็นนะครับผม อันนี้เบอร์ยี่สิบห้านะครับผม ปึ๊บอ่ะ ต่อไปนะครับผมอันนี้ multi-type นะครับเบอร์ สามสิบครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ ปึ๊บนะ นะผมขอขยับนิดหนึ่งนะฮะได้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่ สามสามเนาะสามหนึ่ง สามสอง สามสาม คือช่องช่องมันใส่ได้ทางเดียวนะฮะแต่ว่าผมอ่าก็คือข้างหลังมันก็จะเหมือนกันหมดเนาะต่างแค่ อ่าแบบแบบหนึ่งนะฮะที่เป็นสีทองนะครับผมผมก็เลยใส่สองหน้าเพื่อประหยัด เนื้อที่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่สามสามแล้วนะครับผม อ่ะ มาในส่วนต่อไปนะครับผม อ่าเบอร์ที่สามห้านะสามสาม สามสี่ สามห้านะครับผม ปุ๊บอ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเบอร์สามเก้านะฮะโอ้โหแบบทิ้งทิ้งทิ้งห่างเลยนะสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าโอ้โหแบบ ข้ามไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ สามเก้าอันนี้เบอร์สี่สองนะครับผม อ่ะสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับผมอันนี้เบอร์สี่สามนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับผม โอ้ แหว่งแหว่งเยอะอยู่นะผมไม่ได้ซื้อต่อเนื่องเลยจริงๆนะอันนี้นะ สี่ห้านะสี่สามสี่สี่สี่ห้านะครับผมโอเค ต่อไปอันนี้สี่หกนะครับผมก็ใส่ต่อจากตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะ โอเค อันนี้เบอร์ สี่เจ็ดนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราพลิกกลับก่อน สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะครับผม เราก็จะใส่จากทางนี้นะครับปึ๊บอ่ะ แต่ข้อเสียเนี่ยแบบแบบเนี้ยมันจะลื่นหน่อยเราทำให้มันการ์ดมันไหลง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะ ห้าสิบแปดโอ้โหสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ เดี๋ยวนะ สี่เก้าห้าสิบ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าสิบแปดนะครับผม ปึ๊บอ่ะ ต่อไปอันนี้ หกสิบสาม โอ้โหพระเจ้า ข้ามไปไกลมากห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสาม ข้ามแบบ แบบแบบไกลเลยนะฮะ หกสาม มันหกสองแบบจริงดิ ไม่น่าใช่นะร้อยกว่าแบบมันอยู่นะ ใช่ไหม ผมว่าผมผมพลาดแล้วจำนวน เดี๋ยวนะ หกสาม หกสี่ หกสาม หกสี่โอเคหกสี่อยู่นี่ ปึ๊บโอเคหกสี่ อ่ะต่อด้วยหกห้า ปึ๊บหกสิบห้า หกหกหกเจ็ดหกแปดนะครับผม อ่ะอันนี้ให้ดูซ้ำนะฮะเบอร์ที่หกสิบแปดนะครับผมเป็นตัวของ อ่า Dark Superior ใช่ไหมฮะ มันชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยว ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เดี๋ยวมันไม่บอกชื่ออันนี้เดี๋ยว หรือเปล่าวะผมมองไม่เห็นเองแหละ เดี๋ยว ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วย ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะฮะผมจำไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ ผมลืมมาแหละพูดง่ายๆสารภาพว่าลืมจริงๆ อันนี้เจ็ดสิบนะครับผม หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบนะฮะก็มันก็ เยอะอยู่นะอันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวนะก็จะประมาณนี้ก่อน นะครับผม แล้วก็ยังไงดีนะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ดาบพิฆาตอสูรเลยแล้วกันนะ เอาละครับ ต่อไปก็จะมาในส่วนของดาบพิฆาตอสูรกันเลยนะครับเอาละเริ่มกันที่ใบแรกนะ ก็เหมือนการย้อนอดีตให้ดูนิดนึงนะ เบอร์หนึ่งนะครับ ผมก็ช่องแรกกันไปเลย ปึ๊บ อ่ะ เปิดซองนิดนึงอันนี้ปึ๊บ อ่ะ มาไล่ใส่กันเลยนะ ปึ๊บ โอ้ มัน อันนี้รู้สึกว่าการ์ดของดาบพิฆาตอสูรนี่มันจะลื่นกว่ากว่าของ กว่าของเอ่ออุลตร้าแมนนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็จะเบอร์เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์เอ่อเบอร์สาม หนึ่งสองสาม ปึ๊บ โอเค ต่อไป เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดโจะ เขาให้ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นเนซึโกะจังนะครับผม เบอร์สิบสองนะครับ อ่า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ สองแล้ว ต่อไป อันนี้อิโนสุเกะก็จะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ สอง สาม สี่ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ห้า อันนี้สิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ สิบเจ็ด อันนี้ต้องเป็นสิบแปด อ่า อันนี้ผมได้เบอร์สิบแปดมาพอดีนะครับผม รู้สึกว่าพอมันสองใบมันจะเบียดกันแน่นขึ้นมั้งนะแต่ว่านะมันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะ อ่า เนี่ยมันการ์ดมันลื่นด้วยนะประเด็นอ่ะ มัน มัน มันไหลง่ายนะฮะ สิบแปด สิบเก้านะครับผม อ่ะ เบอร์สิบเก้า โอเค เรียงเบอร์เลย สิบเก้า อันนี้เบอร์ยี่สิบนะครับผม คือพูดง่ายๆของดาบพิฆาตเนี่ย คือมันไม่ค่อยมีแบบงานที่แบบเล่น texture มันๆแบบ งานของ ทิกเกอร์เท่าไหร่นะ อันนี้ ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับจึ๊ก เดี๋ยวตั้งเขาใส่อย่างนี้นะ ใช่ไหมถูกละ อ่า ถูก ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม เออ รู้สึกว่าดาบพิฆาตนี่ผมจะได้ถี่กว่า ยี่สิบสอง นะครับผม อ๋อ อันนี้ สับมุมนะ ยี่สิบสอง ปึ๊บ สับมุมกันง่ายๆอย่างนี้เลย ยี่สิบสามนะฮะอันนี้โอ้ได้เรียงเลยเนี่ยเอ้ยทำไมผมได้ถี่อย่างนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ Amazing ประมาณหนึ่ง อ่ายี่สิบสาม อ่ะต่อไปอันนี้เบอร์ยี่สิบสี่นะฮะ อ่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้านะฮะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอเค ปึ๊บ อ่าอันนี้เบอร์ ยี่สิบหก เรียงเบอร์กัน ได้อยู่นะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ชอบแต่ผมว่าด้านด้านหลังอ่ะมันโอเคสุดแล้วแต่ว่าทำให้การ์ดมันลื่นน้อยกว่านี้หน่อยจะดีมากๆเลยนะอ่ะ มาดูด้านด้านหน้านะอันนี้ยี่สิบหก อันนี้ยี่สิบเจ็ดนะฮะโอ้เรียงเบอร์เกือบเต็มหน้าคุณพระคุณเจ้า อ่ะต่อไปใส่หน้าหน้านี้ก็จะไม่ต้องแบบพลิกทะแยงมากอ่ะ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะฮะเดี๋ยวนะเมื่อกี้อยู่ที่อ่า ยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็ น่าจะอ่าเป็นยี่สิบแปดนะครับใส่ไปเลย อันนี้ดูสบายๆนะผมพยายามจะไม่ตัดตัดต่อเยอะนะ <laughs> ก็ดูไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ายี่สิบเก้าสามสิบ นะครับผม อ๋อผมใส่ผิดอีกแล้ว อันนี้มันต้องใช่ผมลืมผมลืมดูข้างหลังนะอ่ะโอเค อืม ต้องอย่างนี้จะถูก สามสิบ อันนี้ก็จะเป็นสามสิบสองนะครับผม เดี๋ยวต้องไปหาซื้อเพิ่มนะฮะสามสอง เนี่ยเราคลิปหน้าผมว่าคิดว่าเออมันคงจะ ใส่ได้เออมันจะเอ่อรีวิวง่ายขึ้นนะคิดว่านะ นะนะเอ้ยเอ้ยผมใส่ทับอ๋อไม่ใช่ไม่ได้ใส่ทับคิดไปเองนะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สามสี่นะอันนี้สามสองสามสามสามสี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวปึ๊บ สามสี่ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะเบอร์ สามสามหกนะฮะ สามสี่สามห้าสามหกโอเคถูกแล้วมา มาถูกทางนะครับ สามหกแล้วอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ สามแปดนะครับผมสามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับผม นะมันดูยากนิดหนึ่งปึ๊บอ่ะสามแปด อ่ะอันนี้เนสโกจัง สามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดนะครับผม ใช่ไหมอันนี้สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดโอเค DemonSlayer นะครับผมใช้เวลาอันนี้สี่สิบ เอ็ดอันนี้จะเป็นเบอร์ที่สี่สิบแปดเลยโอ้โหข้ามข้ามนะสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะครับผมอ่ะโอเค ถูกแล้ว ด้านนี้ใส่ง่ายนิดหนึ่ง นี่ โอเค สี่แปด อันนี้ก็ โอ้ห้าสิบเอ็ดเลยสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่ห้าสิบสองนะครับผม แต่อันนี้นี่รู้สึกว่าแบบมันกลับมาดูทีนี่มันมันมันตัวหัวเนี่ยมันมันถูกตัดอย่างนี้เลยนะมันอันนี้อาร์ตไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะเบอร์ห้าสิบสี่นะอันนี้ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ ไปโอ้ก็ได้เยอะอยู่นะ ห้าสี่อ่าโอเค ห้าสิบหกห้าสี่ห้าห้าห้าหก เออ ปึ๊บห้าสิบหก อ่ะต่อไปนะครับผมเบอร์ที่ห้าสิบเจ็ด ต่อกันอีกแล้วนะอันนี้รู้สึกว่า จะไปเรื่อยๆนะ โอ้หมดแล้วบอแบนะฮะอันนี้เป็น ใบสุดท้ายนะฮะหกสิบเอ็ดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าเมื่อกี้นี่จะเป็นเบอร์ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดนะครับผม อ่าก็จะหมดในหน้านี้แหละนะฮะ ก็ ก็จะได้ประมาณนี้นะอ่ะมาดูกันนะฮะใน ส่วนของ อุลตร้าแมนก่อนนะอุลตร้าแมนหน้าแรกก็จะ อ่าเดี๋ยวนะดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แสงมันสะท้อนจัดๆไปเลยนะอันนี้วิบวับจัดนะฮะสะท้อนแสง เดี๋ยวนะลองปิดไฟนิดนึงมันจะช่วยได้ไหมอ่าช่วยได้นะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับหน้าแรกนะครับผม อ่ะหน้าสอง จะมีแค่สองใบขาดขาดเยอะอยู่นะอันนี้ อ่ะ นี้ปึ๊บ อันนี้ก็จะโอ้ อุลตร้าแมนนี่ผมรู้สึกว่าผมขาดเยอะนะ ขาดเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวเอาการ์ดที่แลกกับพี่สมหนอกมาเพิ่มอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะได้เยอะสักแค่ไหนนะแล้วก็ เป็นน่าเสียดายนะฮะที่แบบแบบแบบว่าพอผม เริ่มเก็บเนี่ยผมคิดว่าเออจะเอามาแบ่งกับแกนะมาแลกกับแกนะสุดสุดสุดท้ายนี่แกก็ไปก่อนนะฮะก็ ขอให้แกสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันนะครับผม นะฮะก็น่าเสียดายก็ไม่ได้รู้จักกันนะฮะ นะฮะ นะฮะก็จะประมาณนี้นะแต่ผมก็จะตามเก็บไปเรื่อยๆให้มันครบนะเนี่ยมันเบอร์หกสองนี่ถ้าถ้าถ้ามันไม่ผลิตเกินนะก็จะน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็มันจะง่ายขึ้นในการ รีวิวในเทปต่อๆไปนะครับผมเอาละฮะก็สำหรับการนะฮะไล่ ไล่เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงล่ะนะ เก็บ จัดหมวดหมู่การ์ดนะฮะของ Bigga นะฮะในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามสำหรับคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องนะฮะ hobby ในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอให้ท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้ สวัสดีครับ